สบายดีพี่น้องเบิดสุขูสุคนเบิดสุหมองสุบอน มาพบกับซ่องสาวปิ่นพาลุยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนแนวเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เฮ็ดอันหยุดออกไปแล้วเนาะเฮาก็สิมาหาสอนฮวกเนาะพี่น้องสอนฮวกกบ ตามตามน้องเนาะพี่น้องเนาะ มากับเด็กๆหลายคนพี่น้องน้องกันดาน้องออมน้องคำดี
สบายดีป่ะลุงสบายดีป่ะลุง
นี่น้องพี่น้อง น้องคำดีสิลงสอนกับน้องการ ป้าบ่อนหยุบหยุบอยู่ไหม มารุ่นมาส้มน้ำกันอีกพี่น้อง มาสอนห่วงห้าสิมันอยู่บ่เนาะ ห้าแดดพี่น้องเอ้ย น้ำเย็นอยู่
เย็น เย็นเย็นนะน้อยอุ้ย เหยียบป้าคอ
มีปลาบ่
นี่
เหยียบปลาเพิ่นว่ะ
เหยียบรถ
อย่าพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินแบบบ้านนอกเนาะ หาอยู่หากินแบบธรรมชาติ หาเฮ็ดหาหน่อไม้หาสอนฮวกเนาะพี่น้อง ยามนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องอาหารการกินบ้านนอกบ้านนาเฮากะ อาหารแบบธรรมชาติบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อทุกอย่างก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เงินกะ เงินบาทก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย เงินกีบ อ่อนค่าแห้งพี่น้องน้ำมันก็ขึ้นทุกอย่างแพงเบิด
สอนจอมกัน
มาแล้วมาแล้วป๊าดอีหยังอะน่ะลายล่างล่างล่าง
โอ้ยหมูมีจ้ะ พวกมันยังไงนะก็ไม่กระดาษมีบ่
เออนี่ไม่ก็ได้ไง
โอ้ยเอา
ใส่ใส่มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
งามกระปวงเด้องามกระปวงนะ เอาแม่มันกระดานจับไหมจับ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 
ป๊าดป๊าดเอาขู่มาน้องออม
ปนปนมันเลยสี่คน
ใส่วะ
หน่อไม้ต้มเนาะ
ใส่เยอะป้าอัน
พวกยังเอาดิพวกยังนะน้อย
พวกยังอันนี้น่ะนะ
หัวเกตปาด
พวกเขตปาดอ่ะนะแม่กระดานหน่อยเราแม่ล่ะ
ปลาหอยนะเอาไปอ้อม
ทงกระปูนี่ปิดเอาในน้ำไฟน่ะปิดเอาเก็บเอาแม่ล่ะ
แมงดาน้อยนี่ร้อย
เห็นลูกหัวผมไม่จะถือว่าลูกหัวกบล่ะ
นี่ได้แมงดาแมงดาใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
หอยเอาเลยนะ เอาเลยคือบอกเก็บซอยกันก่อนคำดี
พี่น้องเลือกหอยออกเลยเนาะหอยก็ได้ ยุบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหอยลายอลีพายนี่ นี่ มีลูกหัวมีตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้ว
อืม
ได้ยังนะแมงดา
บ่แม่น
อีปูบ่
อีปู
ป๊าดพี่น้อง
หัวยังอันนี้นะ
โอ้โหย
หัวยังป่ะ
หัวแก้ว
หัวแก้ว
ป๊าดที่โท
อือ
สมากระดอกกระเดี่ยแท้นี่
ซอยแน่
<laughs> อุ้ยเป็นตักเต่านะแม่
ฮุบเอาเบิดอีกแล้วเนาะ
เอาเบิดเลยแล้วนี่
เพราะว่าหัวนี่มันกระแสบได้นี่หัวน้อยๆนี่
แซ่บ หัวกบนะตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ว้าโท
เฉพาะเห็นมันลอยเดียดเดียด
งามงามพี่น้องเอ้ย อีปู
มันใส่ตำหง
อืมมาใส่ตำมะฮุง อ่ะยุบไปเลยน้องกัน หัวกบหัวอันแก้วปนกันนะพี่น้องเนาะ ป้าหัวกบกับตัวใหญ่น้องกันมาดูหาแมนอยู่นี่
แม่น
ป้าทีโท ตัวใหญ่แห้งอะไร อืมมันอะไร น้องการกับน้องคำดี
อืมตัวนี้
อ้วนเนาะ บาทเดียวก็พอกิน
เอาอีกสองบาท
ต้องสอนต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ
ไปแค่พี่ มาเลยมาแค่พี่แค่พี่หลอกพี่
แมน เบิ่งบรรยากาศพี่น้องตามทุ่งไร่ทุ่งนาเขาเจ้ากำลังไถหุดหน้าไว้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นได้เด็กๆหมานไหม
แมงดาสองตัว
วายเดแมงดาสองตัวว่ะสัน หลายกูเก่าอีกหูล่างแล้วนะ ล่างก็จังหน่อย
น่ะนี่ตัวผม
ใช้ใช้
นี่
ปัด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  โอ้โหแมงดานะพี่น้องเลย สองตัวเลย นี่ อืม
โอ้ย
เบิ่งลูกหวกพี่น้อง สมงามแท้อันนี้นะ
โอ้ยหัวก็ไปไหนนี่
เอาไหมครับดิ ฮ่าหมานนี่ดีพี่น้อง พายนี่มันเนาะเอาอันนี้ออกเนี่ย อ่าบางสีเขียวบางนี่ โอ้ย โอ้ โหไปแล้วอีปูอีแมงกะเต่า โอ้โหหัวกบนะพี่น้อง โพดโพดตัวใหญ่ไหม อือ
ตำ
ห่อหมกหวกแล้วกันแนวนี้ ห่อหมกหวก
เอาไปผากป่าบ่
ตัวใหญ่แห้ง ใหญ่เนาะกันเนาะใช่ไหมคะ
นี่
โอ้โห มันมันมัน
เจ็บเสียอะไรจะคุบอ่ะคุบเอ้า
แมงดาหน่อยพี่น้อง ตอนหน่อยมันสีสีเขียวๆในนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ตัวใหญ่กลายเป็นสีดำ
<laughs> พอมันใหญ่แล้วกลายเป็นสีดำ โอ้หวกหวกอัน หวกกบกับตัวใหญ่เนาะเอาแมงดา แมงดาหน่อย
พวกอันนี้บ่เอาเนาะ
เอ้าขวกกบเลยตัวหนึ่งนะ
โมแมน
โมเห็นบ่
ปาดเบิด
เออ
เก็บอันนี้ออกเบิดค่ะ
ตะปาดออกรถตะเขียดตะปาดนี่ อืม สวยงามเด้ งามโพดงามโพพี่น้อง อืม งามแฮงอันนี้ลูกหัวเขียดข้าค่ำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้นะ
เคข้ามบนนี่
แม่นเขียดข้าค่ำ นี่หน่อยนี่หัวเขียดข้าค่ำอันนี้นะ น่าแมงดายังยังอยู่ อ่ะส่วนอะไรน้องการแบบนี้เบิดละ ขี้เหนียวขี้ยุกไปละ บ่ต้องล้างเนี่ยไม่ขี้ดิน ปุ๋ย เดี๋ยวปกลายนะพี่น้องเลย
อุ้ยเฮีย
<laughs> มันอันน่ะมันแยงขาด ขีตะปาดเนี่ยออกเลยขีตะปาดเนี่ย อืมงามเด้ วืบเอาไหมเหนียวนะ สอดนี้บ่บาทหนึ่งพายนี่นะ
สอดอีกบาทหนึ่ง
ลงกลางดูบาทนี่มันตอดลงกลางได้บาทนี่
สอดถอกทางกลาง
เนี่ยพี่น้องได้ไล่เตือพี่น้องเอ้ย แมงดาก็ได้สามตัวนะ พายแรกนะประมาณปานใดพี่น้อง สู่พายนี่บ่ได้ มันเป็นบางไฟได้พี่น้องหัวก็ได้ บางไฟมันก็บ่อยากมักอยู่มันเป็นน้ำน้ำนะพี่น้อง มาอีกแล้ว เป็นไดรอบนี่
ไม่อยู่
ว้ายว้ายว้ายหัวกบ อู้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  ตัวใหญ่แท้นี่ฮะ อุ้ยตัวใหญ่แห้ง นี่นี่นี่ ตีขี้ดินออกลอกเนี่ย
ที่ดินไรเราจะตาย
<laughs>
พ่อบ่เลย
เบิดแล้วบ่
พ่อบ่เลยลงเอาแต่พุ่น
ลงเอาตัวผล
ลองสอนพายไต่ก่อน
มันลายเลยสนิทเลยมือใหม่จะไปได้
เปลี่ยนพายนะพี่น้องเนาะเปิดมาสิลงสอนพายนี่บาทนี่ พี่มาขึ้นพี่มาขึ้นพี่ เมื่อยบ่เด็กๆ
ไม่
จ้าเอเป็นไง
อุ้ยแมงดาสองตัว
น่านได้แมงดาอีกเลย
สองตัวสองตัว
เอาล่างล่างล่าง
แล้วแล้วแล้วมัน ไม่ค่อยมีหรอกหวก
ลูกหวกบ่มีมีแต่อัน
เนี่ยแมงดา
ป้าดตัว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 
มีแต่ตัวแม่
ว้าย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 อุ้ยตัวใหญ่ดิ
แม่อีหยังเนี่ยแม่อี
อุ้ยไอ้ แมงเหนียว เอาแม่แมงดานะกัน
อุ้ย
กันเอาแม่แมงดานะ โอ้โห
ตัวหัวคิดจะปาจับน้อง
ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่แห้งแมงดานะ อืม หัวกับมันแต่หัวกบเลยพี่น้อง ตัวใหญ่ๆไหม เอาอยู่อีปูนี่
เอาแต่โครงมัน
ข้างในอีปูนะพี่น้อง ปูอ่อนนะมาเอาขยะเนาะ
มาเอา
ปูอ่อน
ทีมลงน้ำก็ได้สอนนะคือเก่า
<laughs> น่าหัวกนะสะอ่อนนี่พี่น้องหัวกบนะ ตัวใหญ่แห้งแม่นี่นะนี่ อ้วนเนาะ
มันจะตอดเลยปะเนี่ย
อันนี้บ่แม่นบ่กันดา
ใช่
อันนี้แม่งแม่งเหนียววันนี้นะ
แห้งเหนียวบ่เอาบ่เคยกิน
อันนี้หวกอันนี้เนาะหวกอันนี้ก็หวกเขียดตะปาดหน่อยเนาะบ่ได้เอาอันนี้พี่น้องเอ้ยเขียดตะปาดอันนี้นะกินบ่ได้
ดู
สองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง
ดึงเสื้อเข้าไปโลก
แมงดาได้ลายเลยพี่น้องเอ้ย มานแห้ง
น้องกูบอก
นี่พี่น้องขาวๆนี่ไข่เขียดตะปาดนี่ แต่บางคนก็กินอยู่เขียดตะปาดกับพี่น้องเอ้ย เขียดข้าวยาวๆอัน อันตีนเหนียวๆนะพี่น้อง
มีบ่เรา
บางคนก็ย่านเนาะ
เออ
มาแล้วมาแล้วเอาน้ำน้ำ ป้าโถ แย่งขาได้นั่น ตัวใหญ่ป่ะแมงดาน่ะ
ตัวแม่
ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
เนี่ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง แมงดาพี่น้องเอ้ย นี่ได้มาอีกแล้ว โอ้โห มันขนาดเลย หัวกับมันมันพี่น้องเอ้ย หากไม่มีหัวกบบ่อันนี้นะ มีแต่หัวเขียดตะปาดนะพี่น้องเนาะ กับหัวแก้ว อืม บ้านนี้ก็สิกลับเนาะพี่น้องเนาะ หัวเขาก็ได้ลายแหละ แมงดาก็ได้ หลายตัวเลยแมงดา ได้หกตัวพี่น้องเอ้ยแมงดานะ โอ้ตัวใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ย เอาไปตำเนาะพี่น้องเนาะไปจี่ตำแล้วก็กินกับหน่อไม้ต้มหรือว่าผักลวกเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสปิงก็สิไปหาหน่อไม้มาต้มกินกับแจ่วแมงดาเนาะพี่น้อง สุดยอดมันๆไปเลย มันขนาดวันนี้ อืมโอ้ยอุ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 ้ย มันตอดเจ็บคืออย่างไรพี่น้องเอ้ย มันตอดเจ็บแห้งปวด แคมแคมหวยพี่น้องเอ้ย แคมหวยป่าที่สปิ่นไปหาเฮ็ดหาหน่อไม้อะไรพี่น้อง แต่ว่าไฟเขาเจ้าก็ติดหวยเนาะ เป็นได้เมื่อยบ่กันดา
เดี๋ยวอัด
เมื่อยบ่
เหนื่อย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินแบบ บ้านนอกเนาะ แบบบ้านนอกชนบท หาสอนห่วงหาหน่อไม้หาเห็ด ถ้ายามแล้งกะ ขุดกบขุดอีปูเนาะพี่น้องเนาะ กบขุดเขียด ไปแล้วพี่น้องบัดนี้ พอกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวปิ่นในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี
สบายดี
ไปน้องกันตา